สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้ก็ มีรถกระบะนะฮะเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะต้องบอกเลยนะว่าเป็นรถมือสองที่ หลายๆท่านนะฮะนิยม นะหรือว่าตามหานะครับรุ่นนี้ก็เป็น วีโก้แชมป์ นะฮะ วีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสี่นะเป็นตัว โฉมสุดท้ายนะฮะก่อน Minor Change เป็น Revo นะครับ นะตัวนี้ต้องบอกเลยนะฮะหลายๆท่านเนี่ยใช้งานนะใช้งานแบบคุ้มค่ามากๆนะฮะเป็นเครื่องยนต์ ที่ทนและก็ช่วงล่าง สมรรถนะต่างๆเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ Toyota นะรุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญนะฮะได้ ราคานะฮะไม่ว่าจะซื้อจะขายง่ายนะครับ นะรุ่นนี้นะครับมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคันที่ผมเอามาแนะนำนะฮะวันนี้ก็เป็น รถปี สองพันสิบสี่นะเป็นตัว สองจุดห้า อี นะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดานะฮะ ก็ เลขไมล์นะฮะวิ่งมา เก้าหมื่น นะ เก้าหมื่น กว่านะครับเป็นรถบ้านนะมือเดียวออกห้างเลยนะฮะรถบ้านเนี่ยก็สภาพเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยแหละนะครับ นะเป็นรถใช้งานน้อยนะครับ นะก็เป็นรถมือเดียวนะฮะใครหาอยู่นะฮะรุ่นนี้นะครับราคานะครับเปิดไว้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นสีเทานะฮะเป็นสีเทาหรือว่าเป็นสีบรอนซ์นะ เป็นสี สว่างๆนะที่ดูแลง่ายด้วยนะฮะสีนี้นะแล้วก็ดูใหม่นะครับดูใหม่ด้วยนะครับ นะได้ชุดแต่งนะฮะก็เป็นล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กใบพัดนะฮะขอบ สิบแปด นะเป็นงาน Emotion R นะฮะ ก็เป็นรถยกสูง นะเป็นรถยกสูงคือประมาณนี้ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับตัวนี้หรือว่าจะแต่งเนี่ยก็ สวยไม่ต้องแต่งก็สวยนะฮะ ตัว วีโก้แชมป์เนี่ยนะฮะก็สมชื่อนะฮะที่ว่าเป็นแชมป์นะเพราะว่าเขาเนี่ย มียอดขายที่ดีนะแล้วก็คนที่ใช้งานเนี่ยบอกต่อกันนะฮะว่าใช้งานคุ้มค่านะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็น เครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายนะฮะบำรุงรักษาง่าย นะครับ นะก็มาดูรายละเอียดรอบคันกันนะครับตัวนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดมานะ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะครับเพราะว่าในส่วนของร่องรอยการใช้งานต่างๆเนี่ยมีบ้างนะครับแต่ว่าเราเก็บให้แล้วเรียบร้อยนะขัดสีขัดร่องรอยอะไรออกให้หมดแล้วนะ รับประกันนะครับไม่ชนหนักนะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับนะ นะก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะที่ผมอยากแนะนำใครที่กำลังหารถใช้งานนะฮะ เป็นรถกระบะ แคปนะฮะอยากขับขี่แบบสวยๆเท่ๆนะฮะราคาประหยัดเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ นะเป็นตัวยกสูงนะไฮรัก วีโก้แชมป์นะปี สองพันสิบสี่นะตัวสุดท้ายก่อน Minor Change นะครับ นะ ขับดีนะฮะ ช่วงล่างดี นะครับ ผมนี่ลองขับมาแล้วลอง test มาแล้วครับนะช่วงล่างนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะแน่นนะครับไม่ย้วยนะไม่มีเสียงดังกุ๊กกุ๊กกักกักอะไรนะครับ นะอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะที่จัดให้เลยนะอันนี้เก็บรายละเอียดเก็บงานให้เลยเรียบร้อยนะแต่สภาพรถนี่สวยอยู่แล้วนะครับ นะสภาพรถสวยอยู่แล้ว นะฮะ ให้ดู นะครับ นะ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยววันส่งมอบล้างทำความสะอาดนะครับนะคลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ให้ดูนะฮะรายละเอียดรอบคันกันนะครับ นะ เป็นแม็กใบพัดนะครับงาน Emotion R นะครับ ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะฮะ ไม่ต้องไปยกอะไรเพิ่มก็ดูดีนะครับสำหรับตัว วีโก้แชมป์ นะครับ ดูภายในนะครับภายในก็ได้เป็นโทนสีดำเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ มาตัวสุดท้ายแล้วก่อน Minor Change นะครับ นะก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะ ดู ดูดีขึ้นนะฮะ นะเพราะว่าตัวภายในเนี่ยจะเป็นสีดำ นะฮะ ถึงจะเป็นเบาะผ้านะฮะแต่ว่าเบาะผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่ผิวสัมผัสดีนะไม่อมความร้อนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเปียกน้ำง่ายมากเท่าไหร่นะฮะก็ยังมีเวลาก่อนซึมเนี่ยทำให้เราได้เช็ดออกง่ายอยู่ นะฮะ นะผิวสัมผัสก็ดีไม่ร้อนไม่อมความร้อนนะฮะถ้าเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะฮะ นี่คือสเปคของตัวนี้เลยปี สองพันสิบสี่ เลยนะฮะจะได้ภายในเป็นโทนสีดำ นะฮะ เป็น Smart Cab นะฮะใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะส่วนเรทผ่อนก็ตกอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับตกอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สองจุดห้า อี เนี่ยเป็นตัวที่ประหยัดด้วยนะฮะแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับดูแลง่ายนั่นซ่อมบำรุงรักษาอะไรพวกนี้นะครับอะไหล่หาง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิก นะครับตัวนี้นะพูดง่ายว่าเป็นเครื่องยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะที่อยากแนะนำให้ใช้งานเพราะว่าคุ้มค่าจริงตัวนี้ใช้ทนใช้ดี นะฮะ อัตราเร่งก็ดีเกียร์ก็ดีนะครับตัวนี้นะยิ่งโครงสร้างรถนะฮะแบบคันนี้สวยๆแบบนี้แล้วก็เป็นรถมือเดียวออกห้างด้วยนะฮะ สภาพสวยๆแบบนี้หายากนะครับ นะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะครับน็อตนอกในเดิมๆนะฮะเดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องดูดูก่อนครับเพราะว่าผมได้ลองขับมาเนี่ยก็ขับดีนะครับขับดี นะ รถเนี่ยยังไม่ช้ำไม่โทรมนะครับเพราะว่า ใช้งานก็ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะตัวนี้ก็ถ้าเป็นแรงม้าอยู่ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับในนี้นะ นะพอเป็น วี เอ็น Turbo แล้วนะอันนี้ดูฝากระโปรงด้านหน้านะครับอันนี้น็อตเดิมๆเลยนะครับลูกค้านะน็อตเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างอย่างที่ผมรับประกันนะครับเพราะว่าโครงสร้างที่นี่เราคัดเกรดมานะครับเป็นรถที่ สภาพสวยทุกคันนะครับที่เรารับเข้ามานะครับช่องพีทพาชมเนี่ยก็อยากแนะนำให้ลูกค้านะครับที่หารถกระบะ นะฮะ ไว้ใช้งานนะครับอยากให้ได้รถสวยๆ นะฮะ ตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะครับใครหารถกระบะยกสูงนะฮะผ่อนราคา แปดพัน นะครับผ่อน แปดพัน นี่ก็ ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ นะกับรถสวยๆแบบนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับปี สองพันสิบสี่ ใหม่แค่ เก้าหมื่น นะครับลูกค้านะคันนี้ใครสนใจไงโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสามารถจองออนไลน์กันได้นะครับมีไฟแนนซ์เซ็นทุกจังหวัดนะครับ นะเบอร์เดิมนะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้านะครับ นะรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวแจ้งนะครับถ้าหากโทรเข้ามานะว่าหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกับรถคันนี้นะครับรายละเอียดอะไรมากมาย นะครับก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าโทรสอบถามเข้ามานะครับยินดีให้บริการนะครับทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะฮะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะฮะ ก็อยากให้ลูกค้าได้รถสวยๆนะครับไว้ใช้งานนะฮะ ถึงจะเป็นรถมือสองแต่ก็อยากให้ได้สวยๆนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองนะครับนำเสนอรถสวยอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นกระบะยกสูงนะฮะเป็นตัว Toyota Hilux วีโก้แชมป์ ปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้ สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดานะฮะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ